ฟังเท่าหนิงหน่องสิฮ้องเพลงลาวบาด
15 ปี ที่ไทเฮาห่างแดนเมือง
บ้ามันคือบ่ฮ้อง
จุดจี้หมุนแท้
คือบ่ฮ้อง
ห้องพี่บ้าที่ลูกคู่บ่ว่าให้อ่ะ
เอาก็ยังว่าอยู่คนละคู่นี่
ว่าหยัง
โอ้ยพวกเจ้าบ่เข้าใจอันนี้มันจับคู่กันเต้นมันลูกคู่ว่าไม่เป็นซอยให้ข่อย
ซอยจังไดพี่
ซอยจังได
เพราะว่า15 ปีที่ไทเฮาห่างแดนเมืองพวกเจ้าก็เซินเอาไปถึงตัว
โอ้เซิร์นเข้าไป
เออบ่มันมาจับคู่ ก็บ่เข้าใจเว้ย15 ปี ที่ไทเฮา ห่างแดนเมือง
เดินเอาไปเดินเอาไป เดินเอาไป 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 เดินเอาไป
ไม่ยังอ่ะ
ปั่นเด็กหน่อยเว้ย
เล็กน้อยยัง
บ่ตั้งใจไหว้กัน
เอามาสิบ่ตั้งใจว่าก็ว่าหมดสุคนปานนี้ตัว
มันบ่แม่นว่าจังสันเอา
เนี่ย ว่าไง
เซินเอาไปว่าเธอเดียว
บ่บอกให้มันเบิดแต่ที่แรกไว้ล่ะ
เว้ย15 ปี ที่ไทเฮา ห่างแดนเมือง
เดินเอาไป ว่าเดียวเดินเอาไป ว่าเดียวเดินเอาไป ว่าเดียว เดินเอาไป
ว่าเทียเดียว
นี่
ก็บ่ห้องต่อแล้วนี่
มันบ่แม่นว่าจังสัน
มันว่าจังไหน
เซินเอาไปปอบทางมึง15 ปี ที่ไทเฮา ห่างแดนเมือง
เดินเอาไป บอกทางมึง เดินเอาไป บอกทางมึง
เอาผิดอีกแล้ว
เดินเอาไป ปอบทางมึง
มองปอบทางมึงก็จะตับไปว่าที
เจ้าของบอกว่าได้ล่ะ
ค่อยปล่อยเจ้า
เอา
โอ้ยจักสิให้ว่าแบบไหน
นั่นกูเห็นว่าตัวมันเปลือกกันจังวะเบิ่งหน้าแต่ละคนมาจีล่ะมันมีแววพอที่เป็นลูกคู่ให้ได้ดอกแล้ว
อย่ามาว่าหมู่ข่อยปึกได้อเท่าตาตีบ
เออ
โตเจ้านั่นล่ะคนปึกอ่ะ
แม่น
บอกหมู่ข่อยว่าหมู่ข่อยก็ว่าบัดหมู่ข่อยว่าไปแล้วมันก็บ่ถึกใจเจ้าอ่ะ
มันบ่แม่นวางสั่นแหม
มันเป็นว่าจังไดเท่าสายตาสั่นเท่าหนังตาย้อน
เซอนะไปบักห้องออก15 ปี ที่ไทเฮา ห่างแดนเมือง
เดินเอาไป บักหัวงอก เดินเอาไป บักหัวงอก เดินเอาไป
แล่นนี่ยัง
หัวงอ
คือบ่ว่าน้ำมูละงอก
มาแต่แม่
ถือเจ้าของแล้วมีความรู้สึกถือผู้อื่นแล้วมีความสุข
เอ้าถึกเราบ่บาดเนี่ย
มันโมเมนต์วายจังสันได้เอา
แม่ว่างเลย
เซิร์นเอาไปแล้วไปเลย บ่ต้องมาซ้ำอีกนะ
ที่แรกไอ้ายคือบ่บอกว่าจังสี่โล
โอ้ยกะวันที่เขา
คันแม่นว่าจังซี่บ่แม่นสิจบเพลงไปแล้ว
ไปหาเพลง
โอดว่า
15 ปี ที่ไทยเฮา ห่างแดนเมือง
เดินออกไป แล้วไปเลยบ่ต้องมาซ้ำอีก เดินออกไป แล้วไปเลยบ่ต้องมาซ้ำอีก
รับไปเลย
ห้วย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 เสือบ่เป็นปลาหมึกเลยสิไปกินมันเหียงเดี๋ยวนี้มันเป็นจังเอ้า
เอาไปเลยบ่ต้องว่าซ้ำอีกก็ยังเอาว่าไว้
โอ้ว่าจังไดก็บ่ถือใจ
เกิดมาก็บ่เคยพ่อก็เห็นคนจะได้มาตั้งกาปึกก็รอกก็เรียกปานนี้แก เงือดให้มาตั้งกาปึก
นั่นที่ล่ะคอยก็ฟังอยู่เดี๋ยวนี้
มันบ่เปิดเราเจ้าบอกเขาบ่ชัดบ่เจน
บ่ชัดบ่
เพลงนี้เด้อเขาไม่ค่อยห้องเองปานนี้จบไปแล้ว มันต้องบอกให้ชัดเจนไปเลยให้ขาดไปเลยโลด
บอกจังได
ห่วย เชิญเข้าไปบัดนี้ว่างเปล่าเด้อ
โอ้ยมันก็บัดนี้ว่างเปล่าเด้อคือเก่าล่ะ
ต้องบอกเขาว่าเซินเข้าไปแล้วก็สุดเท่านั้น
มันก็สุดเท่านั้นนำ
ว่าน้ำเหมือนบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยตั้งแต่ข่อยไอมันยังไอนำ
ห่วย
ยังปวดหัวมันคือบ่ปวดซอยเนี่ยบุ
น่ะเฮ็ดนาสลอนอยู่นั่น
ถ้าว่าหยังว่าน้ำเอาแบบนี้
เอาจังได
เอาแบบเงียบเสียง
ให้ออกหัวคิดซอยกัน
พอเฮาเงียบปุ๊บมันก็เงียบน้ำพอมันเงียบปุ๊บเฮามีหมองว่าต่อเลย
เงียบบังเลย
มองนี่ล่ะบักมองบักเซินเอาไป
ใส่ภาษาใบเซินเข้าไป
สองเท่าได้หัวใสพ่อกันเลย เอา มาแต่แม่ละพักกันยืนหอบท้องอยู่หยังเลยเนี่ย ฮ่าจังเลย
อันมีมองว่าแล้ว
มันได้ ถึงสิว่ามีหมองว่ามันง่ายๆนึงเลยล่ะ
ง่ายจังได
เซินไป
อ๋อ
โอ้ยขันบอกกันสิกันแล้วถ้าโดนเนี่ย
15 ปี ที่ไทยเฮา ห่างแดนเมือง
เดินเข้าไป จังไดถือว่าเอา
โอ้ยอยู่ไกลปานนี้บ่ถือกับจักสิว่า
คือบ่ห้องสั่น
บ่ได้ยินติเอื้อว่าหั่น
บ่ห้องเพลงแหม
มันบ่ถือลูกคู่
ถึกหยัง
หลังมือก็ฟาดหน้าข่อย เจ้าเนี่ยล่ะเป็นผู้วางแผนบอกให้เขาปืดแมนบอก
มาว่าข่อยเด้อ
โอ้สมน้ำหน้าเท่าทาที่
พุ่นเว้ย แล้วไปแล้วไปแล้วไปอีหลามาห้องเพลงดีกว่าจะมัวซ่าซุมื้อนี่ห้องบ่ถือบ่แล้วดอกตบมือน้องห้องสาวคนใหม่แน่ พิกุลขวัญเมือง เอาจักสี่เพลงได้หลายเด้อ
ไทยดำลำพัน
บ้าดิ ไทยดำลำพันเพลงผู้ชาย
นั่นละให้มันจบก่อน
ให้มัน
โอ้เอาละปานนี้มันห้องหลาย
ห้องเพลงคอรอแค่แล้วมันสิเป็นตะฟังติ
พี่น้องฟังพ่อละปานเนี่ย
พ่อแล้ว
มันห้องหลาย
ฟังบ่ฮู้เรื่องดอกซาดห้องเพลงซุ่มลูกคู่ว่าบ่เป็นบัดนี้ข่อยสิขอเป็นลูกคู่ให้ซุ่มสี่คนมาห้องซะ
มันก็จะกลับกันแน่น่ะนี่
เอานะให้จังได้ก็ให้ขอคืนนะเถอะ
เอาสิแก้แค้
โอ้ยอาจจะหาคิดแนวนั่น
เอา
เอา
ออกมาพี่น้อง
อุ้ยเพิ่นเอิ้นน้องเพิ่นคือหวานเด้อ โอ้ยเบิ่งหมาดน้องเพิ่นบัดนี้ โอ้ย
โอ้ยขอน้ำเถอะละอย่ายังจังสิเอา มันสิไปล้มทับเกิบเขา มาห้องข่อยจะเป็นลูกคู่ให้ ไม่มันอยู่น้ำข่อยนี่
ว้ายคันแน่
ขัดแน่
โอ้ยโอ้ยเพิ่นนำกันไปเอา กันตรึมชุดต่อไปนี่ พี่กุลขวัญเมืองเอา
โอ้ยมีเรื่องกันแล้ว
เว้ยตีกันแล้วเอาตีกันเอาเบิ่งกันนะเว้ยบักนาญาติเอาเก้าอี้บุ้ยไปแม่ไปหามเขาแม่แล้วนั่น เอาหุ่นเหมือนละบัดเอาเศร้าเศร้านะ ไอ้บังกันหนาเดี๋ยวนี้ไปตีกันได้เนี่ย บอกให้เศร้าเศร้าเถอะเว้ย เอ๊ห้ามบ่จักฟังเว้ยเอ้าใส่ละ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 เฮ้ยเอามือตาไปเอาพุ่นแสงไฟแสงไฟเบิ่งไว้มือตากว้างๆไว้อย่าดมบ่เอาเดี๋ยวดมโอ้ยมันมาอีกแล้วเบิ่งเดี๋ยวปะทะไว้ไปปะทะไว้มาอีกแล้วเบิ่งเด้อมา เอา เฮ้ย
นักเลงจริงใส่เก้าอี้ตีบ่
เขาตีมองได้
กะงอนต่อแล้ว
โอ้โถดังสีก ดังสีก
ดังสีก
ถูกต้อง
เป็นลม
โอ้อย่าเฝ้าไปล่มไปโรงพยาบาล
ไว้ เอา ของฝรั่งโอ้ยเอานะเดี๋ยว อัน
ขั้นเฮาเฮ็ดหยังลงไปเดี๋ยวหาว่าเฮา รังแกเด็กน้อย
เฮาเป็นผู้ใหญ่นี่ล่ะ
นั่นแหละที่คำว่าเฮาอ้างว่าเจ้าของเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวมันเป็นยี่เสีย
อดไว้เอา
มันได้ท่าแล้วมันเหิมเกิมที่คณะบอจอลง
อด พุทโธอดธัมโมอดสังโฆอด
เจ้าสิเสียข่อยบ่ คันมันบ่ถามหาเก้าอี้คำเดียวซะละ
โอ้เจ้าตีเลยบ่ดึงหัน
เหี่ยวแตกเลยแล้วข่อย
ว้ายจะต้องคุยนึงไว้มันเจ้าเก่ง
จะยืนยังบ่ทันอยู่อยู่ยังสินำมาถามหาอยู่อีก
บ่อันถามซื่อซะเอาเจ้าเอาใส่กำปั้นซ้ายหรือกำปั้นขวาตีเขาหนึ่งหันปากแตกดังเสียงนั่น
เขาตีกันเองตัว
เอ้ยปฏิเสธคือหลายกว่าเห็นเจ้าแลนเขาไปตีเขา
แม่นข่อยบ่เถียงดอกข่อยเลยเป็นคนแล่นเข้าไป
แล้วเขาไปคือสิว่าเขาตีกันซั่น
เอ้าเขาล็อกข่อยไว้จังสิข่อยสามารถสิตีเขาได้
ไผหรอก
เอาบักจ้อยแล้วบักดังสีแล้ว
โอ้ล็อกแขนเจ้าไว้
คือตีได้ดิ
ไม่แม่นแล้วกันล็อกไว้ก็ตีบ่ได้
มึงใหญ่บ่หน้ายันจังได๋ก็ใส่บุบโลเลยแม่
โอ้ ใส่ปากอยู่เลยสมัครคือถือกอยู่
โอ้ยข่อยก็รับตาเนาะ คันข่อยมื่นตาอยู่โอ้ยสามารถสิได้กินทำกำปั้น
เจ้าเป็นคนสายตาดีเว้ย
พอมื่นตาขึ้นกำปั้นบักแท็กซี่มาอีกข่อยก็แงกหน้า
แงกเลย
กำปั้นบักแท็กซี่กายบ้าข่อยถือดังบักจ้อยบักมันล็อกข่อยอยู่ทางหลังน่ะ บักจ้อยเข้าใจว่าข่อยตีมันกูถีบอยู่ที่ตีได้จังไหนข่อยยังถือล็อกอยู่
แม่นแล้วตีบ่ได้ดอกขึ้นหลอกอยู่
บักไฟได้เก้าอี้มาอีกสิมาฟาดข่อยอีกก็เดี้ยงหลังบัก
โอ้สายตาดีเนาะเจ้าแนมเห็น
บักจ้อยมันยังเข้าใจว่าข่อยเอาเก้าอี้ตีมันอีกอยู่ตีจังไหนข่อยถือล็อกอยู่จังเสีย
โอ้ที่แท้เจ้าเวียงใส่ จักแล้วข่อยก็นึกว่ามันเจ้าเขาไปลุ่มเขาเว้ย
บ้าตีบอกจังไหนเจ้าน่ะข่อยคนผู้เดียวสิไปลุ่มเขาจังไหนเขาสี่คนที่ลุ่มข่อย
ว่าเดี๋ยวนี้ อันสี่คนลุ่มเจ้าที่สนี่ แน่เจ้าคือหลอดออกมาได้อยู่
ข่อยซื้อดอก <laughs> คันมันผู้อื่นมีหม่องนี้บ่บุ
อันเจ้าคือเก่งแท้สัตว์
ลูกศิษย์หลวงปู่คูณโอ้ย
โอ้สะโพกบ่แตกเนาะ
แต่หันโน่
คือโน่อยู่
หลวงปู่เราบ่สำบาย
เสียงหลวงปู่แล้วบ่สบายบ่สบายหอดเสียง แล้วเป็นหยังจึงบ่สบาย
รถเบนซ์พาเราลงถนนตะกี้แหละ
เอ้าไปลงถนนเห็นหยัง
หลบมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เป็นหยัง
มอเตอร์ไซค์หลบสามล้อ
สามล้อเป็นหยัง
สามล้อหลบหลุม
เอาหลุมเป็นหยัง
หลุมคือที่มันเป็นหมองวะ
เป็นเอ้า
ต่างคนต่างหลบมาเล่นเดียวกันเบรกกระทันหันรถเบนซ์แล้วคันที่สองก็ตามท้ายกันเดียว
เออ
ลงเอ็ดเล่นแล้ว
โอ้จักพลิกเอา
ผู้ใดสิไปนั่งนับมันบ่แม่นสนามแข่งรถอ่ะ เดี๋ยวเห็นแต่ไงทวนละเว้ย คนนั่งนั่งกันไปบักหลายนึงไหม
เอออันมีไผฟงลงให้รถทับบ่
บ่เป็นหยังจักคน
เนี่ยคือบ่ฟง
อ้าวสายรัดนิรภัยซอยได้เลยครับ
อ๋อสายรัดนี่ไว้ซอยบ่
เออถ้าว่าบ่ใส่นี่ที่ฟงมาห้วย ถึงตายแล้วล่ะ ขนาดเขาเจ้าสิประกาศให้ใส่เป็นทางการเด้อ
โอ้ save ชีวิตไว้ได้เนาะ
save ได้
โอ้เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นรถเก๋งนี่ต้องใส่สายรัด
เออสายรัดนิรภัยแต่จักรยานก็ต้องใส่เงินปลอดภัย
จะมีว่า
ยัง
สิยานสิไปใส่
เอาก็ใส่ท้ายมันนี่เด้เอาของตั้งไว้ท้ายเราสายหัดมันบ่ใส่หัดรถเซ่ซื้อมันก็ทุกข์ด้วยของนั่นโอ้ จีเอ้ยรอบคอบรอบคอบ แต่ลิงนั่งถ่ายจักรยานเขายังสู่ผูข้อมันใส่ท้ายตัวเลยนะ ต้องคิดอย่างนั้นดิ
โอ้แล้วหลวงปู่เป็นยังไงบัด
หลวงปู่ก็เป็นไงได้ล่ะพอรถเท่าติ่งนิ่งเสยแล้วก็นั่งย่องๆคีบกยาแนนติ๊กเลย ไทยบ้านหุ่มบึ้มเลยแต่หลวงปู่เป็นยังไงโอ้ยกูไม่เป็นอะไรหรอกละวะ
กูไม่เป็นอะไร
มันล่องของกูอ่ะ
เออ
ไม่ต้องมาห่วงกูหรอกเอารถไปซ่อมซุปไม่ต้องมาซ่อมกูหรอกละวะ
นี่ โอ้หลวงปู่เป็นอย่างเลยเอ๊ะแต่ข่อยเห็นลูกศิษย์ลูกหาเฝ้าเอาหลวงปู่เขาโรงพยาบาลเนี่ย
อย่าเราบ่สบาย
โอ้เสียงเป็นอย่าง โอ้
ตั้งหัวมันตกก็นอกขาดที่เจ็บอยู่ซื่อๆก็เจ็บดอก
บ่มีร่างสังหรณ์บอกเหตุบอกว่าสิเจ็บ
ถามหาล่างมันก็มีมาตั้งแต่ไกลเจ้าของด่าเจ้าของพุ่นละ
บ่ทันได้แต่งเสียขอบบ่ตะพุ่น
บ่แล้วเขาก็ย่านคนหูเนาะก็ปิดบังมาเท่าซุมื้อนี่เลยล่ะ
อ๋อปิดบังมันก็เศร้าได้แล้วล่ะไป
สร้างหัวมันต่อคนนอกขาดที่เจ็บอยู่ซื่อๆมันก็เจ็บดอก
เออ
จริงแล้วมันสิเกิดมันก็ย่อมเกิดหลีกบ่ม่อมก็มาวิทย์ขอกันกินแล้วก็นี่ลูกผู้ชายแม่นบ่
แม่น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 เออคันคือแต่จังสันก็ดีแนวน้องแนวนุ่งเนาะเอ๊ะความจริงเจ้าหน้าสิไปแจ้งความได้เอา
แจ้งหยัง
เอามันทำลายร่างกายเฮาจนปากโปเขาสี่คนลุมทำลาย
แจ้งเอาหยังแจ้งเอาหยังล่ะ
เอ้าเฮาก็ได้ค่ายาตัว
ได้ค่ายาได้เงิน
ได้เงินเดียว
ทนายผลเป็นผู้ได้เงิน
ฮะ
ทนาย
ทนายจะได้พูดเจ็บตัวใด
อ้าวมันสิได้เงินไปใส่ มีแต่มันที่สิมาเอาเงินน้ำข่อยไปใส่ให้ข่อย
เอ้า
น้องข่อยมันบ่มีเงินจักคนเลยนั่น แต่ย่ำที่ให้เอื้อมกินมันสิเฮ็ดหยังจักเทื่อได้เวลากินข้าวถือถ้วยมันได้หยังกินตัวนี่จังเฮ็ดหยัง
เอ้า
ติดหนี้ติดสินก็มีแต่ข่อยแต่นำไปใส่มันขึ้นเฮือนพยาบาลจะว่าจักเที่ยวก็ข่อยนี่ตัว
ห่วย
ออกกับหัวมันหยัง
อ๋อมาถือถ้วยมาเลยว่าคำมาแรกมา เขาก็บ่หนึ่ง
บ่
คำมาถือกองมาเลย
ดีตัวมันบ่บอกข่อยไปล่างให้ได้เด้อข่อยตั้งไว้นอกซ่านมันว่า
เนี่ยถ้าเฮาว่าเขาบ่ได้หนึ่งเด้
เขาบ่หนึ่งมันว่าสิตายยังอยู่เขาดอกก็เรียกแต่บ่จักหนึ่งเขาหนึ่งน้ำไว้ทาผู้ทาคนพูดมันว่า
เฮาท่านว่าให้เอาเลยยัง
บ่แล้ว ทั้งเจ้าหนึ่งกินไม่เลยเจ้าข่อยเอาหมดแล้วล่ะซุ่มอยู่นี่มันว่า
ห่วย
เบิ่งตี
คันเฮาไปฟ้องนี่ศาลสั่งปรับนั่นก็มาเอาเงินเฮานี่บ่ไปเสีย
เอาเงินเฮาไปเสียอีก
โดนมาแล้ว
ทั้งเจ็บทั้งเหม็นที่ซั่นนี่
บ่ว่าแต่เหม็นหรอกคืนอืดพุ่น
ไปสันไปสัน
ตั้งหอม
ไปใส่ยาเองซะไป เอาเนี่ย ห่วย คือบ่ไป
มันสิบ่ดักอยู่หันติ
ไหวบ่ดักดอกข่อยได้ยินเขาว่าเขาไปโรงพยาบาลแล้ว
บ่เสียหัวดอกเพื่อความปลอดภัยไปทั้งพี่ดีกว่า
บ่ไปตั้งพี่บอกแล้วไปเอา เนี่ยทั้งนี้ก็บ่ไปอีก
โอ้มันสี่คนผลตัวอะไรแม่
สี่เขาก็บ่อยู่ดอก
พอเอาจังสี่ซะ
เอาจังไหน
อยู่น้ำกันนี่ละมั้ง
เอาข่อยบ่อยู่ได้ข่อยประกาศให้เขาห้องเพลงแล้วข่อยสิไป
นั่นพอดีตัวมองนั่นละมองข่อยสิตัดสินใจไปโอ้ยว่าใจตรงกันแต่
ว้ายข่อยบ่ให้จะไปนำเลย
เป็นบ้าที่ ยังสมัยเป็นคนจังสี่ใจแคบเพราะเรา ที่มาปล่อยข่อยผู้เดียวก็ได้ลงเรือลำเดียวก็แล้วเพิ่งผ้าสายกันน้ำเพิ่งเรือเสือเพิ่งฟ้าที่ปล่อยข่อยทิมยังไงคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนเอากันขึ้นเมืองบ้านใดอยู่คนเดียวกับหัวเดียวก็เทียมรีบยาทิมยาปากัน
โอ้ยก็สร้างแล้วหมูไปเอาความเจ็บความปวดมาให้ก็สิไปเจ็บไปปวดน้ำหมูสะบอ
เอาบ่เบิ่งกันย่ำเจ็บเปลี่ยนอุ่นสิเบิ่งยังไงสิถามข้าวข่อยจะย่ำข่อยถือเลขบ่
เออข่อยก็เอาตัวรอดเป็นยอดดี
โอ้ยสิบ่ไข่ยักเดียวบ่เนาะคนมันคือสิโพดตะโบล่ะ
เรื่องหยังข่อยสิไปน้ำเจอกข่อยก็อยากถึงลูกหลงตัว
มันสิถือได้จังได๋ข่อยอยู่กลางเถอะ
ไว้ อยู่กลางแล้วข่อยเป้งก่อนเลย
บ่ไปหยังนอกซุมมีกันนอกให้เพิ่งนะ
เพิ่งกันบ่ได้แนวนี้ไผใส่ผู้นั้นปลอดภัย
ยังอีก เอา
ต้องใส่ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย
เอาอีกแล้วบาดนี่
เอ้าเพิ่นสิบอก
บ่ได้ซื้อถึงได้ซุ่มอยู่บ้านบ่ไปไสมาไสที่ซั่น ข่อยแห้งเป็นคนไปหันมานี่อยู่ตายเลยแล้วกูบัด
จะบ่ได้ใส่เบิดหมวกกันนอกก็ได้
บ่มีแล้ว
มาหิมหาเด้อซั่น
กูตายกูตาย
มาเนี่ย
อ้ายบ่คิดจะเปลี่ยนใบใหม่แน่ติ
เอ้ายังไปกวดน้ำหมูอยู่
มันเก่าแล้วล่ะนี่
เออ
ข่อยเงินน้อย <laughs> สายหัดข้างมันบ่ดีข่อยสิไปซ่อมใส่เอาดอก
เอาเลยเด้อบาดนี้
อย่าเป็นบ้าอะไร
ให้ขายข่อยซะ
มักแท้
มันเบอร์เดียวกันบ่เบิ่งดูมันใส่หัวข่อยได้บ่ถอดบ่
อย่าเป็นบ้าอย่าเป็นบ้า
เฮ้ย ขี่ที่หอดหมวกไรนั่น
ห้าขวบมึง
ยัง
มันบ่เป็นหมวกกันน็อก
เจ้าใส่อยู่นี่แหม
โอ้ยหัวคนตัวนี้
หัวจะได้แต่ว่าคือหมวกก็ดอกก็เดี๋ยวแต่บ้าง
มันเป็นหัวธรรมดานี่ล่ะ
หัวยังเนาะ
หัวล้าน
คือไหว
เออแม่นี่เลยห้อยยุ่งกัดเขาอยู่
ไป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 หันไปหันข่อยจะก็ห้องเพ่ง ไป แน่แน่เอาบ่ไปอีกล่ะเอาไม่หยังเนาะนี่
ตาได้ตาได้
ตาได้ตาไล่
โอ้ยตาได้
ตาไล่
บินบินบิน
วิน
บินบิน
โอ้ยถือตีหน่อยเดียวนึงว่าเพี้ยนเลยดอเป็นหลอแล้วบัดนี้
ไปบ่ไรไปบ่ไร
ไปบ่ได้จะมานั่งหยังอยู่นี่ล่ะนี่
เอา เราวินเราสิเป็นนางหยังหันฮะเนี่ย
โอ้ยมันวินอยู่นี่ก็สิเป็นนั่งอยู่พัทยาพุ่นติอีพอ
โอ้ เขาสิห้องเพลงได้บัดนี้
ห้องไปที่ละบ่ได้เกี่ยวกับเด็กกับผู้วินน่ะโอ้
บ่เกี่ยวจังได๋เขาสิเต้นนำแหม
เต้นก็เต้นไปติ
เอาก็เต้นจังได๋เขาก็สิเต้นหันแหม
ยังสมาสิจอจงเต้นแต่มองข่อยนั่งก็เราก็เรียกแท้
โอ้มันทีของเขา
มาจองไว้มือหึงเลยเนี่ย โอ้ย
จะว่าจังได๋ล่ะเว้ยนิ่มก็ได้ อดลุกหนีอะนะแม่งเว้ย
เป็นบ้าที่จังสิมาไล่คนป่วยง่ายมองเลยเนี่ย
ปากโป้เท่านี้ก็สิเอิ้นคนป่วยซะบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยบัดเจ้าของเลยเนาะผมบ่มีพ่อเส้นทำเป็นมีรังแค่
โอ้ย
เบิ่งคักๆแล้วมันบ่แม่นรังแค่เลยนั่น
ไม่หยังสั่น
ขี้กากจริงๆ
มันเป็นหยังมันจังสอบมาหยุ่งแต่หัวกูที่นอคน
สามเส้นหนึ่งเสียวมาหยุ่งหัน
คอยว่าไปซะนะเดี๋ยวดิ
โอ้ยโอ้ยวินวินวิน
ปิ้นโอ้ย
โอ้ยดูกดานนี่กูบ่มาเมืองมาแด้
ลูกหลาน
ดูกดาน
มีลูกหลานอยู่บ่
โอ้ยก็มีลูกเต็มบ้านดานเต็มเมี่ยงอะเนาะ
ไหนเรา
มังบินโด
วินโล
บินโด
มันไปใส่ล่ะ
ดูกลุงบดินมหาเด่นในรถ
ฮะซื้อรถซะบ่
เอลฟอเอลแม่ซื้อรถ
มันคือมีเงิน
ขายกล้วยรอน
ขายจักตัว
ขายกล้วยรอนสองโสจังพ่อออกไปออกรถ
เออ
ไปพูดเลี้ยวออก จะได้ไปหาซื้อดุนแดก
ไม่
ซื้อรถซื้อดุนแดกแดนอยู่หลีหอดทางเดียวดอดุด
เอา
ด้องท่องด้อง
เออ
ดากจังไรกับบ่ขึ้นดากตัวใดแห่งใดด้องเด็ก
เออ
ลิ้นตัวใดแห่งใดด้องเด็กเด็กด้องเด็กด้อง
เออ
เกียร์ขี้ตมออกดอก รถสิบดอกมาดากดากดากไปแล้วว่าขาดปุด
ไม่หยังล่ะ
โอ้ไปหลากอีท่าไหนจังพ่อรถขาดวะ
พวกขาดได้ดดมันดุนแดกอะ โอ้ยวิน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 
ว้ายมันเป็นหยังอีก
เออโอ้ยวินได้วินได้มันมาเป็นดาดอก
โอ้ยเป็นละดอก
เออ บ่ไหวบ่ไหววินได้วินได้ ปานนั้นเป็นก้าวอยากไล่ลูกอยากไล่เมีย
อ๋อได้รถไปจากได้เมีย
ทำเป็นนางดด
ยังว่าพื้นหลานต่ออีกเยอะ
นางดดเดาะบ้านแล้วก็ทำเป็นเดียวแด้ ผู้แถวผู้สาวมักผู้เล็บคนล่ะ
มักใส
มักคนอำเภอเลด
อำเภอเลดอยู่ไส
เอาอำเภอเลดอุลมนะ
มักสาวบ้านไหน
ออกไปทั้งกันทะดักน่าจะดอกจะดวยบ้านบายดื่มทั้งเดียวอยู่ดอกบัดนะเขาเขียนไว้เดียวอันตาได้นะ
อ๋อ
บอกว่าคนบ้าดิ้นน้ำกันมันจังค่อยฮักกันร้นมันอยู่ใกล้กันไปหามาสู่กันง่าย
ว่าดิ้น คนไหน
นั่งสามดอคำทะพานไปหัน
โอ้ยน้ำท่วมนะเด้
น้ำท่วมเขาก็ด้งเดียเจ
ลงเดียเพื่อลมแล้ว
เดียดมก็ด้อยตัว
ร้อยไปใส่
ด้อยขึ้นตะพังตะดาดบ้าดิ้น
ไปยัง
ดอหาได้อยู่ได้กินจะมักดาบบ่
ดาบยัง
คอยมักดาบ
ไม่ดาบ
ดาบปลาลุก
เออ
ดาบแข็งแข็งจะไปดาบเดียวนะดาบแข็งแข็งกินข้าวปลากระโลนน้ำปลากระโลนน้ำจะไปดวกเดี๋ยวมันผาด
เฮ้ยไผเขาบาปเป็นลวกเลย
กินก็พักใส่ปลาไดกระแสบ
ลวกยังสั่น
ดวกพักกันเราโอ้ยบินบินบิน
ว้ายวิ่งดูแท้
โอ้ยมันมาตาดอกสองโอ้
โอ้ยสวยมาเอาพอลุงสูไปเลยนะ
โอ้ย
กูกินข้าวแล้วข้าวบ่น้ำแล้วเขาสิห้องเพ่งเขาบ่ได้ห้องมาเอาไปแน่สู
เดี๋ยวใจเดอกสิเพศแตกแดง
แตกแรงยังเขามาเอา
แตกแดงหนังบอหอห่มพันชันแดงแต่หล่น
โอ้ย
แดงแต่หล่นนางอ้อย
ไปก่อนอยู่
ห่วยพ่อดวง มานางเด่นนางงูนี่
บิน
ปิ้นก็เบาได้เถี่ย
บ่เบาได้ดอกเบา หน่อยๆ
ขั้นได้เบ้าได้เบ้าจนได้ดัวได้ดวง
บ่ได้ บ่ได้เว้าธรรมดาธรรมดา
อย่าดวดได้ได้
มันมาแม่นดวดได้
ดูก็เด้ว
โอ้ยอยากเด้วอยู่มันบ่เด้วให้อย่าดากอย่าดาก
ด่ากันเป็นหยัง
โอ้ยกูว่าสั่งอีแดมแต่
อ๋ออีแหลมบ่นี่
ดากกะโหลกกะเลียวมันสิดุด
เนื้อทำเป็นดอแดะได้
มันบ่แม่นดอแดะเด้แดม
อ๋ออีแหลม
เว้าสักกีลีกีลีปานนั้นอยากไล่ผัว
อ๋อมักเบาอยู่บ่
อุ้ยเมื่อเท่านั้น อำทำผู้บ่าวเพิ่นสี สีเหลียวกันนำทำ
แหลม
เห็นหลานเคยหรอ
สีแดงสีแดง แดงมักบาสีชมพู แต่มันคือกันกันแต่งงานไปกันได้ลูกลูกตกดังใต้กระวองหา มันมืด มันคึมไล่ได้ไล่สีเหลียวกันก็โคตร ลูกเคี้ยขาละว่าเป็นแมวยันห้องแอ๊ก
ไอ้แหลมนี่นะมักเบาโอ้ลูกหลานเบิด
มันตั้งเว้ากีรีซื่อๆหรอก
ที่จริง
ที่จริงมันหลีอยู่
ดีบ่
อีแดมอีแดมอีดอดลูกใหญ่ด้วย
เดือยไหน
ด้วยลิศนะ
ลิศไหน
เอ้าลิศเป่าแท็กน้ำห้อง
ใช่เหรอ
มามา
ไปยังบ่มา
ขึ้นรถประทันหมู
ไปยังบ่ท่าน
เพิ่นไปดีสูบยาที่น่ะสูบยาสูบบุดีอ่ะเขาไว้สูบบุดีอ่ะเพิ่นไปดอยดีสูบอยู่ดังปั๊มน้ำมันรถเขาแดนออกแดนขึ้นรถบ่ทันไอ้ขาเด็กไปก้อนอาดา เจ้าเดียว จักอยู่จังไรวะ จักได้อยู่เลยกินแนวไรก็บ่ดูเนาะแดมเนาะมันลี่หลีตะยามมื้อเช้ามันพาออกกำดังแดนอยู่รถสนามโรงเรียนออกกำดังเด่นกีด้านะเว้ยข่อยดมมันบ่ให้ดุกเลยเด้มันดากแดนเลย ดากดากจนจะว่าขาข่อยเดิน
โอ้ย
เดียดได้ดิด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 เนาะแดม
จะเบาไรเขาจะเอาไป
จะว่าสันว่าสี่ตัวละ ไปส่งพีในลูก
ไประบาดดิเอาทั้งหมดแถวตรง
ทั้งหมดแถวซื้อชิงนิ่ง
ซ้ายหัน
ซ้ายง่วง
ขวาหัน
ขวาง่วง
หน้าเดิน
หน้ายาง
กลับหลังหัน
ปีนบึ๊บ
โอ้ยมาเป็นตาสังคนแหงเด้พี่น้องย่านได้ตีคนอยู่เด้อมื้อนี้
ตีให้หยัง
บ่ตีจังได๋ถ้าพอตั้งแต่ขน้อยออกมานี่ซองคนเพิ่นนี่พากันโฮมหัวกันเว้าแต่พื้นประเทศขน้อย
มันบ่แม่นเว้าพื้นประเทศไทยประเทศลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันแม่นบ่ลุง
เขาบ่แม่นว่าพื้นเขาเปรียบเทียบในการว่าเพราะคือกันซื่อๆ
โอ้คนละฟังเนาะเอาแล้วไปซั่นไป
ผ่านอีกภาคสนามซ้ายงวกขวงวกแต่ยังบ่ไว้ใจให้เป็นคนเรายังบ่ได้เขาห้องสอบอีกซะก่อนบ้านนี้เป็นการสอบเลขคณิตคิดในใจ
หวยเลขคณิตมีอยู่บ่เด้อพ่อ
มีเลขคณิตน่ะคิดในใจเลขคณิตจังคิดในใจ ห้ามใส่กระดาษดินสอให้คิดลูกเดียว ฟังโจทย์ให้ดี มิสเตอร์โทนี่ภูมิรัตน์นี่คือชื่อจริงสกุลจริงที่ลงในพาสปอร์ต แล้วเกิดอยู่บ้านพระบาทโพนสัน
แขวงบริคำไซ
แม่นหยังแขวง
จังหวัดเถอะพ่อ
จังหวัดบริคำไซนี่อยู่ตรงกันข้ามกับ
บ้านโพนแพงอำเภอโพนพิสัย
จังหวัดหนองคาย
โดยเขาหน่อย
แล้วเกิดอยู่ประเทศลาวอายุได้16ปีแล้วอพยพไปอยู่ลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกา15ปีอยู่หัน เลยโอนสัญชาติเป็นอเมริกา อยู่หัน15ปีเฮียนจบ high school เลยอพยพมาอยู่เมืองไทยได้แล้ว6 ปี ข่อยอยากฮู้ว่าโทนี่อายุเท่าใดเอาเจ้าลองโฮมอีกเบิ่ง
เอา16ตั้ง เอา15ไปโฮม6โฮม5ได้11ใส่1จือ1 1กับ1โฮมกันเป็น2ลากตัวจือลงมาใส่เป็น3ตอบ31กลับมาอยู่ไทยอีก6ปี ลากมาใส่กันกับ31ลากไปลากมาลากหน้าลากหลังเหลือ22
คือสิเหลือหน่อยเด้อน้อยอีพ่อบัดนี้
ลากไปลากมามันลืบ
ทึกไหว